โอเคครับ สวัสดีครับท่านรองครับผม วันนี้มาแจกรางวัลการออกแบบลายผ้าไทยสู่สากลเป็นยังไงบ้างครับผม
ต้องบอกว่ารู้สึกชื่นชมนะคะ นักออกแบบลายผ้าไทยซึ่งเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ๆ ต้อง ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะที่คนรุ่นใหม่ๆให้ความสนใจ ในการพัฒนาออกแบบลวดลายผ้าไทยให้เกิด ต้องเรียกว่าเกิดแนวสร้างสรรค์นะคะแล้วก็พัฒนาต่อยอดไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันแล้วก็สามารถนำมาซึ่งการสร้างรายได้แล้วก็นำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศในอนาคตได้ค่ะนโยบายของทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะต้องบอกว่าทางท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมทางท่านอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีนโยบายให้บุคลากรของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วก็ทาง สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมตลอดจนสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ได้สวมใส่ผ้าไทยสัปดาห์ละสอง สองวันนะคะในวันอังคารและวันศุกร์แต่โดยปกติต้องบอกว่าเราก็ใส่กันทุกวันนะคะไม่ว่าจะเป็น ยกเว้นวันจันทร์ที่เราจะใส่ชุดข้าราชการนะคะนอกนั้นส่วนใหญ่เราก็จะใส่ชุด ผ้าไทยกันทำงานเป็นแบบปกติค่ะยกเว้นในวาระพิเศษก็อาจจะมีการใช้ผ้าไทยที่มีความพิเศษขึ้นมาหน่อยอย่างผ้าไทยที่มีเอกลักษณ์หรือลวดลายเฉพาะตัว เราก็จะใช้กันอยู่ค่ะ อีกทั้งนะคะทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็มีโครงการที่เกี่ยวข้องกับผ้าไทยนั่นก็คือโครงการเสริมสร้างภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากลนะคะแล้วก็แนวโน้มทิศทางผ้าไทยสู่สากลซึ่งจะบอกว่า ในส่วนของโครงการที่เกี่ยวกับผ้าไทยเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้า ลูกเธอเจ้าฟ้าเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตน์นะคะ ทรงเป็นบรรณาธิการแล้วก็ในการดูเกี่ยวกับข้อมูลนะคะ ออกหนังสือ Ten Book เราดำเนินการมาแล้วสี่เล่มนะคะซึ่งพระองค์ท่านก็ได้ให้ความสนพระทัยแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษนะคะเกี่ยวกับเทรนด์ที่จะเกิดขึ้นของ ทั้งสังคมโลกแล้วก็นำมาปรับประยุกต์ใช้ในสังคมบ้านเรานะคะว่าตอนนี้เทรนด์โลกเป็นยังไงแล้วสีตลอดจนวัสดุที่จะใช้กับบ้านเราเป็นยังไงนะคะนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดทำหนังสือ Ten Book นะคะซึ่งดำเนินการมาแล้วสี่เล่มส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนั่นก็คือการ พัฒนาออกแบบโดยจัดประกวดอย่างที่วันนี้เราดำเนินการกันนั่นก็คือการประกวด ให้มีการออกแบบลวดลายผ้าไทยไม่ว่าจะเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหมหรือผ้าในแนวคิดสร้างสรรค์โดย ให้คอนเซปต์ไปว่าในปีนี้ธีมที่เราจะดำเนินการดำเนินการในธีมอะไรนักออกแบบก็จะไปออกแบบให้ตรงกับคอนเซปต์ของทางคณะกรรมการเราจะเห็นว่าวันนี้เราจะเห็นผ้าหลากหลายรูปแบบนะคะที่มีความสวยสดงดงามอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมให้การสนับสนุนและผลักดันค่ะ ถ้าท่านทุกท่านได้มาเห็นนะ ต้องบอกว่าผ้าในแต่ละไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายหรือผ้าสร้างสรรค์
สวย
สามารถไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และสามารถใน ที่จะพัฒนาต่อยอดนะคะ ไปเป็นเสื้อผ้าไปเป็นอุปกรณ์อย่างอื่น ไปเป็นวัสดุสิ่งของเครื่องใช้ ซึ่งใช้ได้จริงนะคะในชีวิตประจำวันของเรา คิดว่าการออกแบบลวดลายผ้าใหม่ๆ จะเป็นแรงจูงใจนะคะ ให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ ตลอดจนนักสร้างสรรค์ได้นำผ้าใหม่ๆ มาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อพัฒนาต่อยอดให้เกิดรายได้ และการจัดประกวดเนี่ยจะถือว่าเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจนะคะ ที่จะทำให้เกิดนักคิดรุ่นใหม่ๆ ที่จะทำให้ผ้าไทยเราเนี่ย เทียบเท่าหรือพัฒนาต่อยอดไปสู่สากลได้ค่ะ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับ